สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู ร้านผักค่ะ ร้านผักที่เขา ที่เขาเพาะไว้แล้ว จะไปปลูกในสวนค่ะ เยอะมากๆเลย มะเขือเทศเมืองนอกค่ะ เฮ้ย เป็นพวงเลยอะ มีขายต้นมะเขือด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบโหระพา ใบโหระพาก็เยอะเป็นกระจุกเลย ราคา สามจุดแปดศูนย์ ฟรัง ร้อยกว่าบาทนิดๆค่ะ ต่อต่อกระถาง แต่ก็เยอะเนาะ อันนี้โตโตมาหน่อย นี่ยัง ยังอ่อนต้นอ่อนอยู่ ผักชีค่ะ ผักชี แต่ก็มีไม่กี่ต้นเอง แพงมากเลย สามจุดแปดศูนย์ ร้อยกว่าบาทนิดๆแพงเนาะ กระถางนิดเดียว นี่ต้นพริกค่ะ ต้นพริกเขาเพาะขาย นี่ตัวอย่าง เขามีเขามีตัวอย่างเขาจะเสียบบอก สามจุด เออ สองจุดศูนย์ศูนย์ ประมาณ หกสิบกว่าบาทค่ะ ต่อต้นนะคะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ เอ่อ หนึ่งกระถางมีหนึ่งต้น ราคา สามสิบสามบาทต่อต้น มะเขือเทศเยอะเลย นี่ค่ะ มะเขือเทศเป็นพวงแบบเนี้ย แต่ส้มตำอร่อยเนาะแบบนี้ ต้นละหกสิบ ต้นละสามสิบเลย มะเขือเยอะมากเลย มะเขือ มะเขือเทศ นี่แตงค่ะ เอ่อ เมลอน กระถางหนึ่งมีสามต้นเอง สามต้น โอ้ หกสิบกว่าบาท หกสิบหกบาทค่ะ ต่อ ต่อกระถางเล็กๆสามต้น อันนี้พริกค่ะ พริก พริกแบบติดสั้นๆ พริก พริกฝรั่ง กระถางนึงก็หก หกสิบหกบาทต่อต้นนะคะ แต่สวยนะ สวยมากๆเลย อันนี้พริกสีเขียวกับกับสีเหลือง
Ça.
อันนี้ตัวอย่างค่ะตัวอย่าง
Ça.
ตัวอย่างพริก
Ça. Ça, c'est comme la tienne.
อันนี้พริกเขียวแดง
Hein?
เขียวแดงก็ ราคาเท่ากัน
C'est comme la tienne, non?
หกสิบหกบาทต่อต้นค่ะ
Ça, c'est pas la même chose l'autre là-bas.
ตัวอย่าง
Non.
กะเพราบ้านเขามีสองสีเหมือนกัน สีม่วงกับสีเขียวค่ะ เหมือนกะเพราแดงบ้านเราเนาะ กะเพราบ้านเราก็มีสีแดง กะเพราแดงกะเพราเขียวบ้านเขาก็มีค่ะ นี่ผักสลัดค่ะ แดดแรงวันนี้ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ผักสลัด ประมาณเก้าสิบบาทค่ะ มีกี่ต้นเนาะ อาจจะมีประมาณเก้า เก้าต้นค่ะ เก้าสิบบาท ผักสลัด สีม่วงผสมสีเขียว พริกฝรั่งน่ารักมากเลยค่ะ นี่นี่ อู้ สีสวยมากเลย แต่ แต่แพง ประมาณร้อยยี่สิบนี่ค่ะ ต่อต้นนะคะ แต่มันสีสวยสวยมากเลย พริกค่ะ เหมือนพริกหยวกบ้านเราเลยเนาะ นี่ตัวอย่าง
Voilà. Moi, oui, moi je me mange.
มะเขือดกมากเลย น่าเอาไปปลูกค่ะ เป็นลูกแล้วเอาไปปลูกเป็นลูก เป็นลูกเลย นี่ค่ะ เป็นลูกตั้งแต่ซื้อเลย น่าซื้อไปปลูก แตงฝรั่งอ่ะ น่ารักดีค่ะ แต่แพงนะต้นหนึ่ง สามจุดห้าฟัง นี่ค่ะ ราคา ร้อย ร้อยกว่าบาทค่ะ ต่อต้น แตง น่ารักดี ถั่วม่วงค่ะ ต่อต้นก็ร้อยกว่าบาท มะเขือม่วงทั้งหมดเลย